สบายดีเจ้าท่านผู้ชมที่เคารพฮักทุกท่านนะเจ้าวันนี้แก้มหอมมีข่าวนะเจ้ามาฝากบอกเกี่ยวกับสมาชิกนะเจ้าที่ได้ใช้สมุนไพรใช้ยาของเฮานะเจ้าโดยเฉพาะยาล้างบักไขหลังยาปัวบักไขหลังคนที่ฟอกไตคนที่มีปัญหาบักไขหลังนะเจ้าก็จะมีคลิปรายละเอียดมาฝากบอกนะเจ้าก็เลยอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องนะเจ้าลองได้ฟังดูจากประสบการณ์ที่เพิ่นได้ใช้ยาเฮารวมทั้งน้ำมันประดงน้ำมันเกานะเจ้าที่พ่อแม่พี่น้องใช้กันหรือว่าน้ำมันดำนะเจ้าน้ำมันดำรักษาโรคเกาโรคประดงโรคไขข้อนะเจ้าก็จะเป็นคลิปรวมเป็นประสบการณ์ของผู้ใช้ที่มาฝากบอกต่อให้กับพ่อแม่พี่น้องก็ยังไดลองติดตามเบิ่งคลิปนะเจ้าท่านใดมีปัญหามีคำถามก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางสถานี Good Idea TV ได้ทุกวันนะเจ้าตามเบอร์โทรฟรีข้างล่างนี้นะเจ้าขอบใจหลายๆเจ้า
สบายดีเจ้าท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน